สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งครับ เอาละครับมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้อง มารู้จักกับการเฮ็ดกล้องผึ้งครับ ผมได้ไปหาไม้มาแล้วมื้อนี้ สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาตัดไม้เฮ็ดกล้องผึ้ง ครับ เดี๋ยว สิพาพี่น้องเบิ่ง ความยาวเนี่ยครับ ความยาวนี่ ผมสิเอาห้าสิบสองเซน นะครับห้าสิบสองเซน ตัวกว้างครับบัดนี้ กว้างนี่ยี่สิบ เจ็ดกว่า ยี่สิบเจ็ดกว่า น้อยๆทำมายี่สิบเจ็ดละ วันนี้ก็เสียมาต่อกันสองแผ่น ต่อกันสองแผ่นมันก็สิได้ ด้านละสองแผ่นครับ ตัวนี้เป็นตัวขวางครับ นี่ มันจะได้ยี่สิบเก้ากว่า สองแผ่น ยี่สิบเก้ากว่าเซน ความสูงก็ต่อกันสองแผ่นที่เก่า แล้วก็สิมาประกอบกัน นะครับที่ได้เข้าขั้นตอนการ ตัดไม้เลยป่ะเนี่ย ที่ตัดไม้ไว้หลายแผ่นสักก่อน ตัดไม้ไว้ตัดไม้ไว้จังค่อยสิประกอบทีเดียว เพราะว่า มันจังบ่เสียเวลา นี่ครับ ตัดไม้ไว้ให้มันได้ระดับกัน จาก หลายๆกล้อง มันค่อยเฮ็ดทีเดียว ไม่ก็ไม่พาเลทครับเพราะว่ามัน หาไม่บ่มี หาไม่บ่มีก็เลยเอาไม้พาเลทเฮ็ด ไม้พาเลทก็เข้าดีกันครับ เพราะว่าเฮ็ดมาหลายแล้ว มันถ้าอยากซื้อก็ ถ้าอยาก เฮ็ดสมมุติเวลาเฮ็ด อยากซื้อก็ที่ขายครับขายได้ด้วยกัน แต่ว่าเฮ็ดบ่กันมันต้นทุนมันสิตกคำใด มันเขาจะบอกราคากันทีนึง ครับ บางอย่างมันก็แตกครับไม่มันบ่ได้เสมอกัน ไม่ก็ไม่ได้ใส่แล้วครับไม่ใช่ไหม ไม่ปรากฏว่ามันไม่มัน ละเอียดดีอยู่ บางทีบ่ใส่ มันจังประหยัดเวลาอย่างไร ครับตัดไปตัดไว้ซะก่อน ถ้าพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดไปเฮ็ดตามแบบของผมเลยครับนี่ พ่วงซ้ำ ที่บอก ไปเฮ็ดบ่ยาก อย่างก็ลงทุนเบิดทุกอย่างครับการว่าเฮ็ดอย่างก็ได้ ต้องเป็นเงินเบิด เขาเคย ต้องมาคิดราคาที่หลัง ถ้าสนใจทักไว้นะครับเด้อต้องการแบบ เอาไปล่อ ค้าขายเพิ่มให้พร้อม ไปส่งให้ฮอดบ้านครับเดี๋ยวราคาจะบอกกันทีนึง ทักคอมเมนต์มาเลยครับคอมเมนต์มาถามได้ เดี๋ยว เอาระยะเวลาตัดไม้ ซ้ำนี่สักวันไปเบิ่งกันตอนประกอบกล้อง ต้องคอยทายพี่น้องเบิ่งทีนึง นะครับวันนี้ขั้นตอนต่อไปครับมาสิมาประกอบกล้อง เบิ่งวิธีประกอบกล้องครับ ใส่แม็กเย็บแบบนี้สักวัน คันถ้าผู้มีแม็กเย็บมัน ต้องใส่ตะปูตีเอาครับ ผมจะใช้แบบรวดเร็ว ให้แบบง่ายๆ เพราะว่ามัน มันจังบ่เสียเวลา ให้มันหัวไส้ได้เสมอกัน หัวท้ายเสมอกัน เราก็ยิง แม็กจับไว้ ยังไปประกอบใส่เส้เดียว แต่ละแผ่น แต่ละกล่อง นะครับเฮ็ดบ่ยากหรอกครับ ขั้นตอนเฮ็ดก็ได้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมีไม้ เฮ็ดได้เลยครับเด้อ อันนี้ ได้แล้วไปคู่นึง แต่ว่ายังบ่ทันได้พอกล่อง เดี๋ยวสิหาไม้ตัวมัน เก็บแกบกันดีๆ ถ้ามันบ่เก็บดีมันเป็นหูมันก็คันปะ เดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้มันได้ข้างเดียว ให้มันได้หัวได้ข้างเดียวก่อน ค้อนเด้ อันนั้นเขาซอยนะเออสั่นละ นะครับเย็บไปเรื่อยๆ ครบสี่ด้าน สี่ด้านก็แปดแผ่น นะครับ เย็บค่อยๆเย็บไปเรื่อยๆอย่างนี้ล่ะ คันถ้าพ่อแม่พี่น้อง คิดว่าอยากซื้อครับ ทักมาได้ครับผมสิขายให้อยู่ คันถ้าผู้บ่มีเวลาเฮ็ดอีหลี คันถ้าผู้ใดมีเวลาเฮ็ดก็อยากให้เฮ็ดเอาจัง จังเขาประหยัดเงิน แล้วก็บ่ได้ซื้อ เฮาเฮ็ดเอาเฮาก็ประหยัดครับ เฮาต้องการ อยากได้ต้นทุนน้อย เฮาก็เฮ็ด ซื้อไม้มาก็มาเฮ็ดเอาคันถ้าผู้มีไม้อยู่แล้วก็เฮ็ดแฮ่งดีครับ อยากให้เป็นไม้เก่าซะครับเด้อ เอาไม้เก่าๆมาเฮ็ด ผึ้งจั่งบ่มีกลิ่น บ่ถูกกลิ่นไม้มันก็สิเข้าง่าย นี่ไม้ผมไปซื้อมา วัง บ่าย บ่ายโมง เริ่มเฮ็ดเลย บ่ยากจักหน่อยครับขันเฮ็ดอะ มีสองด้านแล้ว ยังอยู่ สองด้านบัดนี้ มีหัวกับท้าย โอ้ ยังด้านหน้าด้านหลัง อ้าวคือบ่เข้า เบิดลูกก็สิโอ้ไม่เบิดลูกขึ้นขึ้นระวังหาออก ถ้าไม่เฮามันเกี่ยงอยู่เฮาบ่ใส่ก็ได้ครับ กะว่ามัน บ่เป็นกระตุกกระตัดหลาย สมัยสมัยมันก็เข้าคือเก่าตั้งแต่โกนไว้มันก็ยังเข้า โกนไม้ให้มุ้ยคนใดใส่ให้มัน มันก็เข้ามาอยู่ เหยียบตัวนี้ก่อน โดนไปแล้วการคลิปยาว การคลิปยาวแล้วมันสิบ่ดี นี่ครับ เฮ็ดได้ด้านหนึงแล้วนี่ มันจะเป็นแบบนี้ บัดนี้ ด้านนี้เป็นด้านข้างด้านนี้เป็นด้านบน ก็จะได้ปิดปิดข้างครับบัดนี้ ผมสิใส่ตะปูเจียว ตะปูเจียวยิงครับ เวลาเขาเปิดอยู่โคกเขาค่อยสิ้น ที่ได้ต้องใส่ตะปูเจียวขนาดนี้ยาว จักหน่อยนะให้มัน พ่นลงไปนี่ ก็จำให้มันเข้าไปตัวไหนตัวนั้น สิคอย ไปเรื่อยๆครับ โอ้เฮ็ดแห้งปวดแตก ดอกไงเพิ่นว่าตะปูนี่ก็ได้ นะครับยิงไปเรื่อยๆก็ว่าให้มัน บ่ให้มีหูสอด ครับยิงใส่ ให้มันจับ กัน พี่น้องสนใจอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเด้อครับเด้อ เฮ็ดให้เบิ่งเป็นวิธีแล้ว เฮ็ดบ่ยากจักหน่อยคันถ้าอยากเฮ็ดอะคันเราสนใจ คันเราตั้งใจเฮ็ดมันบ่ยากหรอกครับ เฮ็ดหยังก็ได้ว่าตั้งแต่ใจมักคันถ้าใจบ่มักนี่ บ่ได้ ใจบ่มักเฮ็ดแล้วมันก็บ่มีเวลาไปเบิ่ง เราต้องหาเวลาเฮ็ด คันเราบ่ตั้งใจมันเฮ็ดบ่แล้วดอกครับเฮ็ดอิหยังก็ได้ สำหรับกล้องนี้ครับผม เป็นชุดแรกครับนะเฮ็ดแบบนี้ แต่ก่อนมีตั้งแต่ เฮ็ดเปิดฝาอันนี้เฮ็ดเปิดข้าง ใส่ตะปูเจียว ตะปูเจียวยิงครับ เวลาเราเปิดจับผึ้งเราก็สิทำความสะอาดง่ายๆกวาดออกโลด เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้ด้านนี้แล้วก็จังสิ ถ่ายด้านนั้นให้เบิ่งไหม แต่ว่าต้องใส่ไขควงไปน้ำครับน้ำไป น้ำไป ที่จับอยู่โคกอ่ะ คันถ้าบ่ใส่ไขควงไปมันสิคายเอาบ่ออก เพราะว่าเฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบใส่ไขควงนูน โอ้ขันหลายตัวดีบ่เนาะน้ำขันหลายพอเลย อยู่บ่ โอ้มันสิเปิดยากบ่ยามนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ เวลาปิดเขาก็ปิดข้างนี้ไหม ข้างนี้ไปข้างเทิง แล้วเขาก็ไปเจาะหูนี่ ทางออกทางเข้า เวลาเขาเปิดเขาก็เปิดแบบนี้ปาดแบบนี้เลยเนี่ย ปาดแบบนี้รถ นะครับ สมมติว่าผึ้งจับที่นี่เขาก็ปาด ปาดเรื่อยๆไปเวลาเขาเปิดออกข้างเปิดออกข้างนี่เขาก็ ทำความสะอาดกวาดออกง่ายๆครับ เขาจะกวาดทำความสะอาดยังไง นะครับปิดแบบนี้ ตัวด้านนี้มันบ่เก็บมันเนี่ยตัวไหน ต้องใช้เหล็กออก กบเล่นยังไง บ่เก็บดีมันสูงกว่าเขา โอ้พัดลมคือจะพัดไม้ซะเนาะ เอาละครับ ก็สิปิดตัวนี้ไว้จังซี่ ครับหวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเข้าใจ นี่ครับ ปิดไว้แบบนี้แต่ผมสิบ่ ท่านได้ยิงต่อ เพราะว่าคันเฮ็ดต่อไปมันสิเป็นคลิปยาว สิ จบไว้เท่านี้ครับ แนวทางการเฮ็ดกล่องครับคันถ้า อยากเฮ็ดเฮ็ดแบบของผมนี่แหละครับ แบบง่ายๆฝากพ่อแม่พี่น้องครับผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งครับ ถ้าอยากเฮ็ดก็เฮ็ดตามผมได้เลย หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเข้าใจ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เพื่อสิเป็นแนวทาง เพื่อว่าสิมีกำลังใจสำหรับผู้เฮ็ดคลิปที่ได้เฮ็ดคลิป ขึ้นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ สำหรับการเลี้ยงผึ้งครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ